ลูกบอลอยู่นี่นะคะ สุดท้ายก็ไม่มีใครสนใจ เอาเหรอ เอาเหรอ หวง โอ๊ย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  มีเงินชอบ อ้าว มีนามาอีกแล้ว หลังจากไปกินน้ำมาแล้ว ทำอะไรอ่ะ มีเงิน โอ้ย ลูกบอลลูกใหม่
อะไร แบ่งกัน เนี่ยเอายางดีดไว้ขอจับหน่อย เนี่ยขอจับนะ ขอจับหน่อยดิ
อันนี้เป็นลูกบอลลูกใหม่นะคะ ที่วันนี้คุณพ่อเขาซื้อมาให้เจ้ามีเงินนะ
ขอจับนิดนึงเนี่ย
และเหมือนจะดูว่ามีลูกเดียว ทำให้มีนาได้แต่เฝ้ามอง
อะไร
มองดูเขาเล่นนะคะ โห น่าสงสารมีนามาก ดูทำตาห้อยน่าสงสารจังเลย <laughs> โอ้ยมีนา มันมีลูกเดียวอะลูก
ไม่ต้องหิ้วครับ
มันหมด
ไปนู้นมันมีลูกกันอันไหน
ลูกนี้มันเป็นลูกเก่า มีนาก็ไม่อยากได้ <laughs>
คล้ายเลยจะเลยอะ
ใช่ เพราะว่า
แล้วถ้าเกิดเอาลูกนี้อะ
มีนาอยากได้ลูกนี้
ดูดิไม่ให้เอาไปด้วย
เนี่ย
มีนาไหม ถ้ามีนาได้แล้วเป็นไง
ถ้ามีนาได้ล่ะ
ไม่เอามีนาพี่เป็นเงิน
เดี๋ยวโอไปถ่าย
ไม่ให้ใครแล้วแต่ใครได้คนนั้นเป็นเจ้าของ
มีเงินก็ไม่แย่งน้องนะคะ เฮ้ย ต้องมานอนตรงนี้ด้วยอ่ะ ต้องมานอนตรงคนด้วยอะลูก ของพี่มีเงินเขาไม่ใช่หรอ พี่มีเงินให้น้องเล่นหรอ พี่มีเงิน พี่มีเงินเอาลูกเก่าเหรอ ฮะ ฟังเสียง ฟังเสียง พี่มีเงินเสียสละเอาลูกเก่าเหรอ
เนี่ย
เมื่อกี้คือแย่งกันมากเลยนะคะ ลูกนี้ เหมือนมีเงินจะชอบลูกนี้มาก
ก็เสีย
แล้วก็ไม่ให้มีนาเลย ไม่ให้ใครห่วงทุกคนนะคะ ดูความขี้หวง
ดูยังไม่ปล่อย มีนักกันเลย เอาหายแล้ว
ก็มีหลายลูกนะคะบอล แต่ว่าเหมือนจะอยากได้กันแต่ลูกใหม่ <laughs> ห่วงอ่ะ ห่วงมีนา มีนาไม่อยากเอาลูกเก่า ไม่อยากเอาลูกเก่า
เออเล่นเนี่ย
เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
มีนาเริ่มกัดหน้าแล้ว
เริ่มรุนแรง <laughs> มีนาเริ่มกัดหน้า
เริ่มแรงแล้วเริ่มไม่สนคอแล้วเริ่มกัดคอ นี่มันร้าย
มีนาไม่ยอมนะคะ นี่กัดคอ
หาไม่เจอแล้ว
บอลไม่เจอ บอลอยู่ที่พ่อไง หางอยู่
ดูกัด
มีนาไม่สนใจแล้วมีนาขอกัดอย่างเดียวตอนนี้
คือยังไงก็ต้องขอแย่งกันนะ <laughs> โอ้ยมีนาโดนงับไปแล้ว <laughs> อ้าวกัดขานะครับมีนาก็ไม่ยอมนะครับมีนาไม่ยอมนี่เอาสิตัวเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ <laughs> เอา ดูค่ะดูค่ะไปไปมามาไม่ใช่เรื่องแย่งลูกบอลแล้ว หยอกหยอกงับขานะคะมีนางับคอค่ะเอาไงเอาไง
ถ้าหนูมีนามีแย่งไหมเอาไปดิ
ดูสิ มีเงินก็แอบมองหน้าพ่อนิดนึง
เอาละเด็ก
อ้าวมีเงินได้แล้วโอ้ยเอาสิเอาสิดูสิจะเป็นยังไงอ้าวไม่ยอมนะครับบอลหลุดไปแล้ว
กัดขาดูกัดขา
บอลอยู่นี่ไงไม่มีใครเอาเหรอ
กระเด็น
แต่ก่อนมีเงินไม่กล้าเล่นลูกบอลมีเสียง
จับขาไว้เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้โหหมันเขี้ยวนะเขาตังเขาหมันเขี้ยวมาเยอะ เขาไม่ตังเขาหมันเขี้ยว
มีนากัดแรงนะแต่ว่ามีเงินก็แอบเจ็บอยู่ก็มีลูกเดียว แบ่งกันเล่นให้ลูก
เจ็บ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 
พอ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 
ทะเลาะกันโดนทั้งคู่เลย
พอลูกพอพอพอ
นี่เราจะฆ่าบอลไว้ให้เขาอ่ะ
แบ่งกันลูกแบ่งกันเล่น มีนาไปกินน้ำแล้ว มีเงินก็เหนื่อย ตามไปกินน้ำด้วยคน